วันนี้รายการของเราพาคุณผู้ชมมาที่พิพิธภัณฑ์พืชมีชีวิต ที่ภาควิชาพฤกษศาสตร์คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ มาเรียนรู้เรื่องราวของพืชที่จริงๆเป็นเรื่องราวใกล้ตัวกับพวกเราทุกคน แต่เราอาจจะไม่ได้มีองค์ความรู้ลึกซึ้งแบบนี้ ตอนนี้ที่ภาควิชาเขามีการเปิดพิพิธภัณฑ์ ซึ่งมีการปรับปรุงใหม่นะคะ แล้วก็จัดแสดงเรื่องราวของพืชในป่าเขตร้อนในแหล่งต่างมากมายนะคะ ดังนั้นเนี่ยวันนี้มาเรียนรู้เรื่องราวนี้กันถึงที่นี่เลยค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญ รองศาสตราจารย์ดร.รสริน พลวัตผู้อำนวยการพิพิธภัณฑ์พืชมีชีวิต เป็นผู้ที่นำชม แล้วก็ให้ความรู้กับเราในเรื่องนี้ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นนะคะ ต้องเรียนถามว่าพิพิธภัณฑ์นี้เกิดขึ้นมานานหรือยังคะอาจารย์
จริงๆโครงการที่เราจะจัดทำพิพิธภัณฑ์นะคะเราเริ่มทำขึ้นมาเมื่อประมาณสัก4ปีที่แล้วค่ะ
ค่ะ
เป็นระยะเวลาที่ใช้เวลายาวนานมากนะคะเพราะว่าเริ่มตั้งแต่การปรับปรุงตัวอาคารโรงเรือนเก่าเพื่อจะให้มีฟังก์ชันที่พร้อมสำหรับการใช้งานนะคะแล้วก็ตลอดจนถึงการเตรียมวางแผนว่าจะรับมือยังไงในการที่จะปลูกต้นไม้กลุ่มต่างๆนะคะ
ค่ะ ก่อนหน้านี้คือจริงๆมีโรงเรือน มีอาคารที่ใช้ในการเรียนการสอนเหล่านี้อยู่แล้ว
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แต่ว่า ไม่ได้มีพืชมากขนาดนี้ใช่ไหมคะอาจารย์
ไม่ได้มีเยอะขนาดนี้ค่ะแล้วคือเนื่องจากว่าอาคารมีอายุมามากกว่า40ปีแล้วอะค่ะที่เป็นอาคารเดิมอะค่ะดังนั้นพอเมื่อจะปรับปรุงใหม่ก็เลยคิดใหม่ว่าเราจะทำยังไงให้เป็นห้องเรียนในธรรมชาติค่ะ
<laughs> ค่ะ อืม
ก็เลยให้มาที่เดียวจบครบทุกกลุ่มพืชสโลแกนของเราไว้อย่างนี้ค่ะ
อื ม ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะนำเสนอข้อมูลให้เหมาะสมกับผู้ที่มาเรียนรู้ค่ะ
มาเรียนรู้ที่นี่เราจะได้อะไรบ้างคะอาจารย์
หลักๆโดยเบื้องต้นก็คือเรื่องของทางด้านความหลากหลายของพืชในธรรมชาติอะนะคะว่าจะเห็นว่าเดี๋ยวนี้มีคนสนใจแล้วก็มีความรักในธรรมชาติมากขึ้นคราวนี้เราก็พยายามผูกเรื่องของวิชาที่เราเรียนเราสอนกันอยู่
ค่ะ
แล้วก็มาจำลองให้เห็นสภาพนิเวศวิทยาแบบต่างๆการดำรงชีวิตของพืชแต่ละกลุ่มรวมไปถึงเรื่องของ
ค่ะ
การสืบพันธุ์หรือว่าวงชีพวงชีวิตของพืชนะคะ
อืม
เราจะได้เรียนรู้ว่า พืชที่บางทีเราอาจจะบอกว่ามองเห็นแต่ใบอย่างเดียวทำไมไม่เคยเห็นดอกเลยจริงๆมันมีอะไรหลายอย่างที่เราจะต้องทำความเข้าใจกับพืชเหล่านั้นค่ะดังนั้นถ้าเกิดว่าถามว่าเรียนรู้อะไรได้บ้างเรียนรู้กลุ่มพืชได้เรียนรู้วิธีการจัดการพืชกลุ่มต่างๆได้จนกระทั่งไปถึงเรื่องของการใช้ประโยชน์ค่ะ
ตอนนี้นะคะคุณผู้ชมอาจารย์พาเราเข้ามาภายในอาคารเรือนกระจกแล้วนะคะ มาดูจุดสำคัญสำคัญเป็นโซนๆกันค่ะ โซนแรกคืออะไรคะอาจารย์
ตรงนี้เราต้องการจะนำเสนอในส่วนของป่าดิบชื้นค่ะ จะเป็นป่าชื้นเขตร้อนเลยค่ะ
มุมนี้ใช่ไหมคะ อ๋อค่ะ
บริเวณนี้ค่ะ ซึ่งเราจะเห็นว่าถ้าเกิดเป็นป่าชื้นเนี่ยค่ะ มันจะมีตั้งแต่ไม้คลุมดินข้างล่างขึ้นไปนะคะ ก็เป็นกลุ่มเฟิร์นหรือว่าเป็นพวกไม้ล้มลุกต่างๆนะคะ
ค่ะ
ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเข้าไปในป่าเราก็อาจจะได้เจอกระจัดกระจายกันทั่วไป แต่ที่นี่มาจัดรวมกันเพื่อที่จะให้รู้ว่าใช่ค่ะ
<laughs> เราจับมาจัดลงที่เดียว ค่ะ
ก็จะมีกลุ่มของพวก ดาดตะกั่วทั้งหลายนะคะ หรือว่ากลุ่มเฟิร์นไปจนถึงกลุ่มปาล์มต้นใหญ่ๆ แล้วก็ไปถึงไม้ต้นที่เป็นไม้สูงในชั้นสูงขึ้นไปนะคะ
ค่ะ
จะเห็นว่าอากาศเป็นยังไงคะตรงนี้ ร้อนชื้นใช่ไหมคะ
ร้อนชื้
ร้อนชื้นตามชื่อสวนเลยค่ะ
น ค่ะ
ค่ะ บรรยากาศเราเข้าป่าเราจะเป็นแบบนี้แหละค่ะ คือรู้สึกชื้นร้อนอบอ้าว
ค่ะ อาจารย์ค่ะแต่ว่าภายในนี้มันเป็นเรือนกระจกมันคือมีการปรับอุณหภูมิด้วยเหรอคะอาจารย์
นั่นแหละค่ะ ค่ะ ตรงบริเวณนี้เราจะใช้ตัวน้ำตกอะค่ะ เป็นตัวที่ช่วยในการที่จะให้
ระบายอากาศให้เกิดความเย็นด้วยน้ำตก
อากาศระบายอากาศแล้วก็ ใช่ค่ะ ใช่ แล้วก็อาจจะมีสปริงเกอร์ช่วยเหมือนกับจำลองแทนหยาดฝน
อืม
เหมือนกับฝนโปรยลงมาเบาๆอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ <laughs>
ให้ได้บรรยากาศเหมือนกับอยู่ในป่าชื้นเขตร้อนจริง
ค่ะ ไม่ใช่โดมที่ติดเครื่องปรับอากาศเย็นฉ่ำไม่ใช่อย่างนั้นนะคะเพราะว่าจะสะท้อนถึง
ๆไม่ค่ะ ใช่ค่ะ
สภาพจริงค่ะทางธรรมชาติที่ต้นไม้เหล่านี้อยู่อืม
ค่ะ ใช่ ค่ะเพราะว่าอย่างเช่นพืชที่เราเอามาปลูกอะค่ะ อย่างพืชทั่วไปอย่างนี้คือต้นอัมพวา
อืม
คุ้นๆไหมคะ
ต้นอัมพวา
ค่ะ เคยไปเที่ยวแถวอัมพวาไหมคะ
มาจากอัมพวาไหมคะ
นี่แหละค่ะก็คือเป็นต้นใช่ค่ะ
สมุทรสงครามเลยนะคะ
คือต้นไม้ที่เป็นต้นไม้โบราณที่อยู่คู่กับบ้านเรามานานมากนะคะ
ค่ะ
ซึ่งภูมิภาคหมายถึงว่าภูมิอากาศในประเทศไทยก็เป็นป่าชื้นเขตร้อนส่วนใหญ่
ค่ะ
โซนนี้เป็นโซนที่เป็นที่ประทับใจของหลายๆคนค่ะเพราะว่าเราเนื่องจากตัวเรือนของเราอะค่ะ
ค่ะ
มีส่วนหนึ่งที่เป็นหลังคากระจกเลย
ค่ะอาจารย์
ดังนั้นเราก็เลยออกแบบว่าทำยังไงบริเวณกระจกนี้เราจะจำลองในกลุ่มพืชที่เป็นพืชทนแล้งค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าตัวพื้นนี่จะเป็นทราย ข้างล่างก็เป็นทรายหมด แล้วตรงนี้ต้องควบคุมน้ำ
โอ
คือไม่ให้มีน้ำ
้
แล้วก็ในกลุ่ม
ไม่ให้ชื้น
ไม่ให้ชื้น คือให้น้ำสัปดาห์ละครั้งแบบฝอยๆโปรยลงมาอย่างเงี้ยค่ะเพื่อให้ต้นไม้เหล่านี้สามารถเจริญเติบโตได้
ค่ะ
ก็ได้รับ ความกรุณาจากสวนหลวงร9นะคะ ให้ต้นปีศาจทะเลทรายมานะคะ
ปีศาจทะเลทราย ไม่ฟังดูชื่อน่ากลัวแต่ว่าต้องพิเศษแน่ๆเลย
ก็ เพราะว่าเป็นกลุ่มของพืชเมล็ดเปลือยนะคะจริงๆนะคะแต่ว่าอยู่ในทะเลทราย
อ๋ออ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ค่อนข้างที่จะทนแล้งพอสมควร
อ๋อค่ะ
ก็เลยเอามาอยู่ในโซนทนแล้งแทนนะคะ
อืม
เพื่อที่ได้แบบว่าได้ศึกษาระบบไปทีเดียวเลย
อืม
ว่าทำไมก็ถึงอยู่ในทะเลทราย แล้วก็มีรากหยั่งลึกขนาดไหนนะคะ
เอาตัวรอดยังไง
เอาตัวรอดยังไงก็จะได้มาอธิบายคู่กันไปกับญาติมิตรทั้งหลายแหละที่อยู่ตรงนี้ <laughs> ค่ะ เพราะฉะนั้นพวกกลุ่มพืชทนแล้งนี่คือมันมี2แบบคือ1คืออวบน้ำสะสมน้ำไว้ในลำต้นตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
กับอันที่2ก็คือโครงสร้างลำต้นแข็งแรง
ค่ะ
อย่างเรามองเห็นพวกป่านสอนนารายณ์นะคะกับว่านหางจระเข้เราเห็นความต่างของ2ใบนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ถ้าว่านหางจระเข้นี่คือจะอวบๆ
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าป่านสอนนารายณ์นี่จะแข็งๆหนาๆ
มาถึงตรงนี้นะคะมีน้องๆกำลังเรียนรู้อยู่พอดีเลยค่ะอาจารย์ขานี่โซนอะไรคะ
ตรงนี้เป็นโซนของไม้น้ำค่ะหรือ aquatic plants นะคะซึ่งเรานำเสนอเกี่ยวกับลักษณะรูปร่างของพืชที่อยู่ในน้ำค่ะเราจะเห็นว่าบางทีเราไปเห็นสาหร่ายที่ลอยอยู่ในแหล่งน้ำในธรรมชาตินะคะแล้วเราก็คิดว่ามันเป็นตะไคร่หรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆแล้วเนี่ย
อืม อืม
สิ่งที่มันลอยอยู่ตรงนั้นคือมีคุณค่าในเชิงวิวัฒนาการของพืชมากเลยนะคะ
ค่ะ
เรานำมาจัดแสดงแล้วก็แสดงลักษณะสันฐานวิทยาให้เห็นโดยจำลองให้อยู่ในตู้ลักษณะที่เป็นตู้ไม้น้ำอะค่ะแล้วก็ให้เห็นว่าโดยที่เราไม่ต้องดำลงไปใต้น้ำแต่ว่ามองผ่านตู้ไม้น้ำที่เราเลี้ยงอยู่ได้
ค่ะ ค่ะ อืม ก็จะเห็นว่าบนผิวน้ำเราเห็นอะไรแล้วก็ข้างล่างใต้น้ำเห็นอะไร
ใช่แล้วใต้น้ำเนี่ยค่ะเขาอยู่กันยังไงอันนั้นคือส่วนหนึ่ง
อ๋อ
กับอีกส่วนหนึ่งคือพอเหนือน้ำขึ้นมาเราก็จะแสดงลักษณะของไม้น้ำซึ่งบางชนิดก็เป็นไม้ประดับที่อยู่ในบ้านของเรา
ค่ะ อย่างบัวเนี่ยคุ้นเคยกันดี
อย่างบัวอย่างเนี้ยค่ะหรือว่าบัวหลวงบัวสายบัวหลวงตอนนี้เรามีเต็มสระเลยนะคะจังหวะดีมากนะคะทุกคนคงคุ้นเคยกับการไปซื้อฝักบัวมาทานใช่ไหมคะ
ค่ะ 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 ค่ะอาจารย์
เนี่ยค่ะมีออกฝักเต็มสระเลยค่ะตอนนี้
<laughs>
หรือว่าจะเป็นบัวผันบัวเผื่อนบัวสายที่อยู่ในน้ำอะค่ะ
ค่ะ
รวมไปถึงบัวอเมซอนหรือบัวกระด้งก็มีอยู่นะคะในสระที่เราดูแลแต่ละโซนที่เป็นในกลุ่มของไม้น้ำอะค่ะ
อืม ค่ะ อันนี้โซนที่สี่ใช่ไหมคะอาจารย์มีเฟิร์นเยอะไปหมดเลย
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นโซนของโลกสีเขียวค่ะ
โลกสีเขียว
<laughs> เพราะว่าพืชที่อยู่ที่ตรงนี้เราเรียกเป็นพืชกลุ่มเฟิร์นและกลุ่มใกล้เคียงเฟิร์นค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีกลุ่มไลโคไฟต์ก็อย่างเช่นพวกกนกนารีพวกสร้อยนางกรองช้องนางคลี่นะคะนำเสนอแล้วก็กลุ่มที่เป็นเฟิร์นที่แท้จริงรวมไปถึงเฟิร์นบางชนิดที่
อืม ค่ะ
อาจารย์ของเราจากที่ภาควิชาพฤกษศาสตร์เป็นคนตั้งชื่อเป็นพบเป็นคนแรกของโลก
ค่ะ
New Species ของโลกอย่างเงี้ยค่ะอย่างเช่นเฟิร์นแววปีกแมลงทับเนี่ยค่ะ
อ๋อจริงเหรอคะ ค่ะ
เราตั้งชื่อว่าเป็น Microsorum thailandicum
อ๋อ
thailandicum ก็คือบอกว่าเจอในประเทศไทยเป็นครั้งแรกของโลกนะคะ
อย่างเท่เลยค่ะอาจารย์
ก็ใบสวยมากค่ะสีเหลือบเหมือนกับสีปีกแมลงทับเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
แล้วต่อมาก็อาจจะเจออีกตัวหนึ่งที่มีลักษณะใกล้เคียงกันแต่ใบสั้นกว่าอย่างแบบนี้ค่ะอันนี้ค่ะนะคะในโซนนี้อันนี้คือ
อันไหนคะอาจารย์ นี่คืออะไรคะ
Microsorum siamensis นะคะก็คือเป็นลักษณะของกลุ่มเดียวกับ
อืม
เป็นเฟิร์นปีกแมลงทับสยามเราเรียกค่ะหรืออาจจะเป็นพวกพืชกลุ่มอื่นที่บางทีอาจจะทำให้เข้าใจผิดได้ว่ามันใช่เฟิร์นหรือเปล่าพวกกนกนารีทั้งหลายเนี่ยค่ะซึ่งอนาคตเราก็น่าจะมี
ค่ะ ค่ะ
new species เพิ่มมากขึ้น
โอ
แล้วก็เอามาจัดแสดง้ไว้เป็นแหล่งเรียนรู้ในพื้นที่อย่างนี้เท่ากับเป็นการอนุรักษ์พันธุกรรมพวกกลุ่มพืชที่หายากไปด้วยในตัว กลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่ม Tree Fern ซึ่งหาดูยากต้องเข้าไปดูในป่าลึกอย่างนี้ค่ะ
มาถึงจุดนี้นี่เรียกว่าโซนอะไรคะอาจารย์
ตรงบริเวณนี้จะเป็นบริเวณที่อยู่นอกอาคารนะคะเราจะเรียกว่าเป็นโซน
ค่ะ
พืชกลุ่มเมล็ดเปลือยค่ะ
พืชกลุ่มเมล็ดเปลือย
ค่ะ ก็คือเป็นพืชที่อยู่ในบริเวณนี้เนี่ยค่ะ
ค่ะ
จะเป็นพืชที่สร้างเมล็ด แต่ยังไม่มีผลมาห่อหุ้มนะคะ ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เรากินพวกแป๊ะก๊วยเอย พวกเม็ดสนเอย ที่เราเอามาใช้สำหรับปรุงอาหารนะคะ ก็คือจะเป็นกลุ่มพืชพวกนี้แหละค่ะ
อ๋อ
หลักๆก็คือกลุ่มปรงนะคะ แล้วก็สนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีทั้งของไทยและของต่างประเทศนะคะ เข้ามาโชว์อยู่ในที่เดียวกัน
ค่ะ อืม
ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยบางอย่างเนี่ยนิสิตเราก็จะเห็นแต่เฉพาะที่อยู่ในบทเรียนในตำรานะคะแต่ไม่ได้เห็นของจริงไม่เคยเห็นของจริง
<laughs> ไม่เคยเห็นต้นจริง <laughs>
การนี้ก็เอาต้นจริงที่มีความหลากหลายมานะคะ มาปลูกให้เห็น แล้วก็ค่อยๆศึกษาชีววิทยาของเขาไปแบบครบวงจร
<laughs> โซนนี้เรียกว่าอะไรคะ
เราจัดให้สำหรับการศึกษาวิวัฒนาการของพืชค่ะหรืออาจจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นโซนของไม้ดอก
ค่ะ
ไม้ประดับ ไม้ผลค่ะ 3 โซน
ดูเหมือนเป็นเรื่องใกล้ตัวหน่อยอันนี้
ใช่ค่ะ เป็นเรื่องใกล้ตัว แต่ว่าทุกคนจะรู้จักหลาย
ค่ะ
ๆ อย่างเป็นสมุนไพรนะคะ อย่างเช่นพญายอ
ค่ะ
ค่ะ หรือว่าอาจจะเป็นในกลุ่มที่เป็นไม้ที่รับประทานได้ อย่างเช่นโกโก้อย่างเนี้ยค่ะ อันนี้ก็คือที่เราเอาเมล็ดมาทำเป็นช็อกโกแลต
ค่ะ ช็อกโกแลตค่ะอาจารย์
ค่ะ หรือเครื่องดื่มนะคะ หรืออาจจะมี พืชอย่างอื่นที่อาจจะค่อนข้างหายาก อย่างเช่นของกลุ่มของแก้วเจ้าจอมซึ่งเป็นค่ะ
อันนี้แก้วเจ้าจอม
หรือไม่อาจจะเป็นพุตานนะคะ ตอนนี้ก็หายากแล้วที่เป็นพุตานพันธุ์แท้ค่ะ
ค่ะ อ๋อ
พันธุ์พื้นเมืองจริงๆนะคะ ก็เอามาจัดแสดงไว้ในบริเวณด้านนอกนี้หมดเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทั้งหมดนะคะ มีพันไม้ประมาณ 200 ชนิดค่ะ
เฉพาะโซนนี้เหรอคะ 200 กว่าชนิด
รอบๆอาคารที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของพันไม้ที่มีอยู่ทั่วไปในครัวเรือนใกล้ๆตัวพวกเราอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แต่สามารถที่จะเอามาใช้ในการเรียนรู้ในวิชาต่างๆของนิสิตได้เห็นของจริงแล้วก็ได้เก็บผลิตผลไปใช้ในห้องปฏิบัติการได้ด้วยค่ะ
อืม
Living Plant Museum ที่นี่เราต้องการจะสร้างแบบจำลองให้คนเมืองได้เห็นว่าถ้าเกิดว่าคุณมีพื้นที่สักนิดนึงแล้วคุณ ช่วยกันปลูกต้นไม้หรือว่าดูแลต้นไม้เพื่อใช้อยู่ใช้กินนะคะสำหรับประชาชนทั่วไป
ค่ะ
สามารถที่จะหยิบต้นไม้ข้างบ้านนี่มารับประทานได้ แต่สำหรับถ้าหากว่าเป็นนักเรียนนิสิตนักศึกษาต้นไม้เหล่านี้แหละคือครู
อืม อื
ที่เขาสามารถจะแสดงให้เห็นของจริงคือบทเรียนที่แท้จริงได้ค่ะ
ม ค่ะ